ว่าไงครับคุณตำรวจ
ค่อยๆเดินครับ
อะไรนะครับ
ชูมือขึ้นครับ
ผมทำอะไรผิดครับผมทำอะไรผิดครับ
หยุดอยู่ตรงนั้นครับ อย่าทำอะไรจนกว่าผมจะสั่งครับ
ผมทำอะไรผิดครับ
ชูมือขึ้นครับไว้เหนือหัว
ครับ
หมอบครับ
ผมทำอะไรผิดครับเดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจผมทำอะไรผิดครับ
ไม่น่าถามเมื่อกี้คุณผ่าไฟแดงครับน่ะ
ไม่คุณตำรวจผมไฟเขียว
อะไรครับ คุณจะมาขี้จู้เบเบครับ
ไม่แต่
ผมไม่เชื่อคุณหรอกครับผมเห็นอยู่กับตาผมเนี่ยครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูดีจะตำรวจไทยกูต้องมาเจอตำรวจ
ขออนุญาตนะครับผมจ่าสิบตรีตะเข้นะครับ
ไม่
เป็นหัวหน้าหน่วยจราจร
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้มันไฟเขียวนะของผมอะ
โอ้โหโจะโจะโจะไม่เอาครับ ผมเห็นครับ
กูเขียนตำรวจไทยกูต้องมาเจอตำรวจในเคเคไอ้เหี้ยจับเพราะว่ากูผ่าไฟแดง
คุณทำผิดกฎหมายบ้านเมือง คุณผู้ชายครับกรุณาแสดงบัตรประชาชนด้วยครับ
ผมโดน ผมโดนคดี
คดีอะไรครับ
ผ่าไฟแดง
ใช่แล้ว กฎหมายเขาก็มีเขียนนะครับคุณอยู่ประเทศนี้มากี่แรมเดือนแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
คุณไลฟ์โฟร์
ไรฟอร์ดครับ
ไลฟอร์ดนั่นแหละครับขอประทานอภัย
แล้วอย่างนี้ผมต้องไปจ่ายที่ไหนครับ
โอเคครับตรงตามบัตรประชาชน ขออนุญาตใส่บิลนะครับคุณไรฟอร์ด
ผมโดนเท่าไหร่ครับเนี่ย
200 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ
มาตราที่28ผ่าไฟแดง
คือผมโดนเพราะว่าผมผ่าไฟแดง
ใช่สิครับ คนเขาก็โดนหลายคนครับคนผ่า
คือ
ถ้าไม่ผิดเนี่ยผมคงไม่ปรับหรอกครับคุณผู้ชาย
คุณตำรวจขับตามผมมาตั้งแต่ไฟแดงเลยเมื่อกี้
เปล่านะครับผมจอดรอไฟแดงอยู่แล้วผมเห็นคุณผ่าไฟแดง
แต่ของผมมันก็ไฟเขียวนะ
เอาอีกนะใครๆก็อ้างได้ครับ
อ๋อแต่คุณตำรวจก็คือคุณตำรวจเห็นมีหลักฐานมีหลักฐานไหมอะ
ใช่ครับ หืม สายตาเจ้าหน้าที่คือที่สิ้นสุดครับคุณผู้ชาย และกรุณาเชิญ ออกจากบริเวณแห่งนี้ด้วยครับเพราะพื้นที่แห่งคนนี้ มีเจ้าของครับเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลคุณมา ทำไมครับเนี่ยมีพิรุธหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับคือผม
มากองปูนนี่คือ จะมาขโมยลักทรัพย์หรอครับเนี่ย
พานี่
ถ้าลักทรัพย์นี่ผิดกฎหมายนะครับ
คุณตำรวจฟังผมนิดนึงครับผม
ฟังนะครับ
อ่า คือผมพาผู้หญิงมาเพื่อจะแบบว่าชมวิวชมวิวทิวทัศน์ครับ
แล้ว พื้นที่ส่วนบุคคลครับมีคนเขาแจ้งมาครับเจ้าของเขาแจ้งมาให้ดูแลนะครับนะว่า มีคนเนี่ยเราล่อๆมาลักขโมย
ผมมันไม่เคยลับๆล่อๆมีแต่จะแบบไปล่อในที่ลับๆครับ
บริเวณแถวนี้บ่อย อ๋อ ทำอะไรก็ช่างครับเป็นเรื่องส่วนบุคคลของคุณผมคงไม่ละเมิดสิทธิแต่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่ที่สาธารณะ
แต่คือที่สุดแล้วคือผมฝ่าไฟแดง
กรุณา ย้ายรถนะครับเนี่ยใช่แล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยว
กรุณาเนี่ยกระเถิด
เดี๋ยว
รถของคุณเนี่ยออกไปจากที่แห่งนี้ครับงั้นจะใส่ข้อหาเพิ่มนะครับ
ได้ครับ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 
เชิญครับลงทางดีครับคุณบ้าไม่ได้ไปลงอย่างนั้น ไม่กลัวสิ้นเหรอครับรถพังนะครับเนี่ย
ทุกคน
มาทางไหนก็ไปทางนั้นครับตรงนู้นเนี่ย
อ๋อได้ได้ครับ
แต่ตรงนี้อันตรายครับลงทางนี้เดี๋ยวคุณจะ หัวล้างข้างแตกเอาครับ
แต่ว่า
แล้วก็รถคุณจะเสียทรัพย์สิน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณตำรวจ
เสียหาย อะไรครับ คุณบอกเกี่ยว
โอเคครับได้ครับได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับ
ขอบคุณครับที่ความร่วมมือ
อ๋อได้ครับผม
สุดยอดครับคุณคือคนดีสังคม
ครับผม
ไป